คือผมไปกด rank มานะครับ แล้วก็เจอซาต้า เอาอะไรมาแก้ซาต้าดีวะ ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เซฟิสเพิ่ง buff มาใหม่
ได้ตัวเล็กได้ตัวเล็ก
ยอดฟิกแล้วนะอ่าสี่นาที
ช็อตนี้ว่าไงวะ มาช็อตนี้ว่าไงวะ
เดี๋ยวลองนัดมาหลอดให้
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ คือผมไปกด rank มานะครับ แล้วก็เจอซาต้า เอาอะไรมาแก้ซาต้าดีวะ offlane เฉพาะ offlane นะ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเซฟิสเพิ่ง buff มาใหม่ ก็เลยเดี๋ยวจะลองเล่นดูครับว่าเซฟิสเนี่ยสามารถแก้ซาต้าได้ไหม และก็ความสามารถเขาเนี่ยยังสามารถล้วง carry ได้อีกคือ carry โดนเหยียบอะโบะตายเลย ก็เดี๋ยวเรามาดู item กันก่อนแล้วกันครับ item rune พลังแฝงนะครับอ่าใช้เซตนี้เลยครับเซตนี้เลย อาจจะปรับเปลี่ยนในเกมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนใหญ่ออกตามสถานการณ์นะ สามารถเล่นได้นะ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวมันไม่ได้เป็นตัว top tier เอาเป็นพลังแฝงไปก่อนแล้วกัน พลังแฝงนี่ชัวร์ใช้เซตนี้เลยครับนี่ Curse of Death นะครับ Curse of Death แล้วก็ใช้เพิ่ม mana refill นะครับ แล้วก็ใช้เจาะเกราะนี่ rune เป็นเจาะเกราะร้อยนะครับ ใช้ execute นะครับ ใช้ execute มาถ้าเป็น offlane นะครับ ใช้ execute rune เจาะเกราะร้อยนะครับ นี่เห็นไหมใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ แวะไปกด subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับ ไปไปชมเกมกัน
เหมือนพี่แบบเหมือนพี่แบบเป็นเด็กเธอของเล่นใหม่อะ
อ้าวเชี่ยมัน X เด็ก
อารมณ์ประมาณ
X เด็กกูชนะแล้วกูชนะแล้วกูเจอใครเนี่ย มาหลอดแพ้แล้วอย่าเจอมาเรากูแพ้แล้วทำไมอ่ะไม่กลัว
เฮ้ยมาหลอดมันยังไม่รู้เลยว่าตัวออฟว่าตัวมันยิงออฟอะพี่
เซฟิตกู <laughs> ชนะเลยบ้าว่ะเฮียใครจะไม่รู้ตัวเองออฟซุกสอนมันก็ชี้อยู่
ก็เนี่ย วิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ใช่ผมเบนมาแล้วเบนมาแล้ว
เราเดินไปไหนกันเนี่ยพากูเดินไป
แล้วเนี่ยได้ไงเอาย้อนเลยมาดิ
มันอยู่กับทาชิอยู่กับสตาร์
ฟิกเกอร์
พาพากูเดินไปไหนวะกูงงไหนไหมเดินกลับมาที่เดิมกูว่าแล้ว
ก็เนี่ย เร็วรีบเคลียร์รีบเคลียร์นัดสี่รับให้อยู่นัดสองถอยแล้ว
ยอมไปก่อนนะยอมไปเติมก่อนนะ
จะเล่นกูจะเล่นกูจะเล่นดูกูหน่อย
ตัวเลนสี่ ตัวเลนสี่ตัวเลนสี่
ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้
ซาต้าสี่นะซาต้าสี่นะกูจะให้ซาต้าบินก่อนนะย้อนเปิดไอติมา
โอ้งัดซาต้าได้ตัวเล็กได้ตัวเล็กถอยมาถอยมาถอยมาบัตเตอร์ไฟจะเข้าบูเรา
กูเล่นได้กูเล่นได้
กลับเลยแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าวช่วยยังไม่หมดว่ากูยังไม่ยังไม่รอดกูยังไม่รอดนะ
หน้ามืดหน้ามืด
ยอดฟิงเกอร์ยอดฟิงเกอร์ยอดฟิกแล้วนะอ่าสี่นาที
หน้ามืดหน้ามืด
ช็อตนี้ว่าไงวะโอ้ยังไม่รอดนะกูยังไม่รอดนะ มาช็อตนี้ว่าไงวะฮะแม่งเออ เสียงปวดหลังปวดหลังว่ะ โอ้โหเซฟ
ไอ้ขาเดินทำไมปวด
แล้วดีแล้ว แล้ว บิ๊กมาตอนสี่นาที
ช็อตนี้ว่าไงวะน้องกอน อุ้ย โอ้ดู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 ดิดูดิดูดิดูดิกูแดดพลาดเลยดิเสียออฟช็อตนี้ว่าไงวะ มาหลอดไปปิดมาหลอดไปปิด
รับ ไปมาหน่อยตัดให้อยู่ รับเยอะมาก ซาต้าบินแล้วเอาซาต้า เดี๋ยวเรารับมาหลอดให้
อาชีมา
พี่ออกมาทางนี้ได้ไหม
มีงัดป่ะมีงัดบัตป่ะงัดป่ะ ช็อตนี้ว่าไงวะอุ้ย
เฉียด
ช็อตนี้ว่ายังไงวะเฮ้อ เกินไปหรือเปล่า
คนเป็นลมจริงป่ะพี่
มึงดูอะไรหนาเอาเฮ้ยหายตัว
เมื่อกี้แทงอะไรอ่ะเห็นไหม
<laughs> ตะกแตน
เห็นไหม
โดด <laughs> นึกว่ามันจ้องกูอยู่เปล่าคิดไปเองนะ <laughs> ล้อเล่นนะมาหลอดล้อเล่นนะกลับแล้วกลับแล้ว
นี่ย้อนโคตรแรงเลยพี่แม่งรูดผมทีเดียวเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นนะ ล้อเล่นนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห บาบาบัดมาทีมไม่บอกเลยโอ้โห
แตกมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยสวยเอ็นดอ
กลับมานะกลับมานะ
ไอ้นี่ไม่ได้ชัดดาวไปว่ะ
บัดมาบัดมาบัดมา
บัตรรวยนะเว้ยบัตรรวยนะบัตรได้ชัดดาวไปนะเว้ยกูได้ป้อมบน
ไม่ได้บัดมาหลอดได้
เอาเหรอเออมาหลอดรวยนะเว้ยมันได้ชัดดาวกูไป
ได้บัดได้ตาม หลอดไปคิวไง
เฮ้ยโยนโยน
ชิบหายละ
ลาก่อนนะจอน
ยากออกมาบอกเลย
อะไรของมึงเนี่ย <laughs> อ๋อบายบายยอนโชคดี
เรียบร้อยเฮ้ยบัตรไทย
ร้อยบัต แตก พี่บัดไป
เอออยู่กลางบัดอยู่กลางอย่ามาหลอกกู
ร้อยเลนดอเฮ้
เรียบร้อยนี่ยอน กดยอนในแรงร้อยกว่าดาวกูกดเซฟิตร้อยกว่าดาวเหมือนกัน ตีมังกรได้เลยมึงตีมังกรได้เลยตีป้อมล่างได้เลยโอ้โห
พี่บัดอยู่บนบัดอยู่บนล่างของตัว
มา
บัสอยู่กลางเห็นไหม อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเลสมาปิดบัสหน่อย
พี่ออกไม่ได้แป๊บนึง
ไปนะเนี่ย มารับอยู่ออกมามีโล่
ไม่ไม่ไม่พี่รอดแล้ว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 
ไม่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 ได้รับมึงเขาไม่ได้รับมึงเขาไม่ได้รับมึง วับ
ผมดึงบนให้ดึง
นะโมพุทธายะจงมองไม่เห็นกูกำบังกาย ผมทำประจำตอนหนีออกจากบ้านไปเล่นเกม
ตาตาบินแล้วนะ
เอาเอาคลิปเป็นพระเจ้ามั้งคลิปเป็นพระเจ้ามั้ง
ไอ้นี่มันมันเถิบเกลือป่ะพี่
เหิมเกิมเออเออแน่ปีศาจเอาราชาปีศาจมาด้วยโอ้โหเอาอีแรงมาด้วยกูไปก่อนเลยอีแรง สวยเจ๋งมากจอน skill play สุดถ้ามึงรอดเฮ้ยสุดยอดไอซาตานเล่นไม่เป็น
ข้ามไปดีข้ามไปดี
ไม่ได้ยอนโหด ถึงกับขั้นโอ้ยพระอาทิตย์ปล่อยพระอาทิตย์มาถึงกับขั้นข้ามเลยนะ
เฮ้ย บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟเจอบัตเตอร์ไฟผีเสื้อเจอผีเสื้อเรียบร้อย
ไม่เอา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 
เรียบร้อยพี่เจมไปแยกดันบนพี่เจมปล่อยเลยไปแยกดันบนคนเดียวเลย
มึงเห็นอะไรวิ่งตามกูมาไหม
เออเออ โอ้ ดอก
เห็นความตายไล่กูมาไหม สุด
ชิบหายแล้วด้วย
ยี่เสียง
ไหวไหวจอนไหวพี่ไหว พี่สู้กับคีฟไหว
ลาก่อนนะ
โอ้โห สองสแต็ก
ไทย
ผมต้องช่วยออกตัดฮิวไปเนี่ย
กูออกมาแล้วอ่ะจอน มีบัต
ไอ้แก
เฮ้ย
โอ้ยมึงจะรวยเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว โอ้ยกูเนี่ยหงิดหลาย
จะได้ออกดาเมจมาฆ่าแม่ง
เยเลนดอร์หรือเกิดดอร์มัน
แต่เว็บล่างนะ
ปล่อยเลยบนเยอะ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 
ไปพี่เจมส์
โอเคเขาจะโชว์
ล่างยาว
กลับไปกันกลับไปกัน
โอ้โหกูตาย สามวิกูเกิดมันตีบ้านเม็ดเก่งไว้บัตอะ
เฮ้ยไปไปไล่มันไล่มันอย่าให้มันกลับไล่มันอย่าให้มันกลับ
มันไม่ไหวหรอกเจอ
เจมส์
กูยังเหลือ
ยอน
ย้อนกูยังเหลือย้อนกูกูย้อนไม่ได้
เจรันดอร์กูตายไม่ได้ไอ้สัส
ไม่ตายไม่ตายมีกูอยู่
เออ
บัตเกิด
ฮีโร่ให้เอาเล่น ฮึบฮึบ
solo queue
ฮึบ ขี้ยอนอยากมีส่วนร่วม
โอ้ยเชี่ยแม่ง มันเยอะอะ
มึงมาช่วยเพื่อนได้แล้วเลิกสเปซไอ้สัตว์
พี่ก็ดูเอเลนดอร์ดิมันทำอะไรได้บ้างอะ
มันเอากูไปทำไมวะ
จะรู้มันเหรอ แต่ที่อยู่นี่
จะวิ่งเร็วไปไหนวะ
เฮ้ยเห็นผมไหม
เห็นอยู่จอน
เห็นกดเข้าสวย
เห็นอยู่จอน เห็นอยู่จอนเห็นกูไหมเดี๋ยวกูมาหลอดมาหลอด เห็นกูไหมเฮ้ยช็อตนี้ว่าไงวะเออไม่เอาละ
เอาให้เยเตะ
ฮายาเตะอะไรวะ เล่นได้ยังไงหนึ่งแปดเออนั่นนะ <laughs> เหนื่อยว่ะบัสบอกเล่นขนาดนี้เกมตาม ยังไม่ตบมือให้กูอีกไปเล่นในกันเลยนะมึงอ่ะมึงกับไอ้ <laughs> มึงกับไอ้เล่นนอนอ่ะเล่นไปด้วยกันไอ้เหี้ย ใครบอกหนึ่งแปดไอ้เหี้ยหนึ่งเก้าต่างหาก
เฮ้ยเอ็นไม่ได้ เอ็นไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเว็บหน้าก็ได้ แต่ผมจะจูใส่เอ่อไว้เคาน์เตอร์ซาต้านะครับ
เพราะบัตเตอร์ฟลายอยู่แถวเนี้ยดู
จะเอาซาต้าหรือยอนดีวะผมผมซาต้าแล้วกันบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเอ่อมาลอนโดด
ผมหาบัต ว่าแล้วผมหาบัตอยู่เมื่อกี้เนี่ยบัตไม่อยู่ข้างหลัง เล่น
เราเอเลนดอร์ไปไหนวะ ทำเวฟ ทำทำไมวะสามทางแหกหมดแล้ว เชี่ยนี่กูหาคำตอบให้แม่งไม่ได้จริง เล่นยังไงให้ตามไอ้เหี้ยตูเลนเริ่มตามตัวเองแล้วหกแล้ว ตูเลนกำลังมาดีๆนะทรงดีนะ เสียทรงใช่มี buff มังกรไม่เอาเราจะเล่น buff dark มึงงงไหม มี buff มังกรเนี่ยจะหมดอยู่แล้วไม่เอาแม่งให้พวกกูเล่น buff dark เอา
ไอยอนฟิก
บักบัก
รับให้อยู่รับให้อยู่รับให้อยู่ โอ้โหกูจะตาย
ตายว่ะ
โดดไม่ถึง
บัตเตอร์
เฮ้ยตาต้ามาทำอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหมันเกิดมาบินมันเกิดมาบินมันเกิดมาบิน
ปัก โอ้โห เกิดเฮดโดเกิดมาบินกูก็จะเสียบอยู่ดีอะบินเสร็จกูเสียบอยู่ดีอะ
ตอนแรกเราก็งงนะมันบินมาสี่ stack ทำไม
เฮ้ย
อ๋อมันเกิดมามันบินเลย
กูรู้แล้วเซฟิตแก้ซาต้ายับเลยว่ะมันบินเสร็จใช่ไหม
ตรงไหน
มันลงเอ้า มึงไปดูเลยเกมนี้พอมันลงพื้นใช่ป่ะกูเสียบโบ๊ะลงพื้นกูเสียบโบ๊ะมันก็เออ
แล้วพี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ได้ เอ็ม วี พี ได้ไง
นั่นนั่นน่ะสิสงสัยทำจังหวะ <laughs>
สิบสองตัวนั้นคือลาทั้งนั้นเลยนะ damage สิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ทำจังหวะเว้ยกูรอเว้ย นี่สิบสองคิวเฮ้ยเทพยอนยอนเม็ดส้ม เล่นดีตรงไหนมึงเอาปากกามาวงนะครับ
report ได้เหรอไอ้เหี้ยเรากด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเซฟิส offlane ตัวละครเขาเนี่ยก็ผมออกมาเป็น build เป็น damage นะครับ มันเลยบางเฉียบเลยนะครับบางเฉียบเลยเนี่ย build damage นะครับเพิ่งคิดได้ในระหว่างเกมไงว่าเอ้ยซาต้าน่าจะโดนเซฟิสหลังจากที่มันบินก็โดนตลอดหลังที่มันเสร็จเราก็เสียบโบ๊ะเสียบโบ๊ะเสียบโบ๊ะให้มันตายไปยอนนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับแวะไปกด subscribe ผมสักนิดหนึ่งนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปละทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ